เส้นชะตาบนฝ่ามือ สามารถแสดงจำนวนได้ถึง 54 แบบ และอยู่ภายใต้การดำเนินของเส้นทั้ง 6 ก็คือ 1 เส้นที่ 1 คือเส้นชีวิต นี่เส้นชีวิตเริ่มจากนี่ลงมานี่คือเส้นชีวิต Life Line เป็นเส้นที่เริ่มจาก วางกลางระหว่างนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง อันนี้นิ้วโป้ง กับนิ้วชี้ และลากเอียง โค้ง โค้ง โค้งมา บริเวณด้านล่างของข้อมือ จะบ่งบอกชี้ถึงอายุขัยในชีวิตของคุณ ความแข็งแรงและสุขภาพ ความสดชื่น มีชีวิตชีวา ถือเป็นเส้นพื้นฐานแสดงถึงบุคลิกภาพเฉพาะในตัวคนนั้น สอง เส้นอะไร สอง เส้นสมอง เส้นสมอง สมองอยู่ที่ไหน เส้นสมองอยู่ที่ศีรษะ หรือเรียกว่า headline เป็นเส้นที่แยกออกมาจากเส้นชีวิต และลาก ลาก ลากมาตรงนี้ อันนี้เส้นชีวิต ลากมาอย่างนี้ นี่ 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 ลากผ่านกึ่งกลางบริเวณฝ่ามือ แสดงแนวโน้มถึงสติปัญญาของผู้นั้น อุดมการณ์และความคิดอ่านและจิตใจของเจ้าของฝ่ามือ ถือเป็นที่เปิดเผยถึงสติปัญญาและนิสัยใจคอของเขา เส้นชีวิต จะอยู่ข้างๆ กับเส้นสมอง เส้นสมองเป็นเส้นที่อยู่กลาง อันดับ 3 คือเส้นหัวใจ Heart line เป็นเส้นที่อยู่เหนือเส้นศีรษะ หัวใจอยู่ เส้นหัวใจอยู่เหนือเส้นศีรษะ เหนือเส้นสมอง แต่ในร่างกายของคน สมองอยู่ข้างบน หัวใจอยู่ด้านซ้าย อยู่ตรงหน้าอกซ้าย เวียนเป็นวงโค้งไปลงอีกด้านหนึ่งของฝ่ามือ จะเริ่มต้นจากฐานของนิ้วชี้ ฐานของนิ้วชี้ นี่ ฐานของนิ้วชี้ หรือนิ้วกลาง แล้วลากผ่านยาวเป็นเส้นโค้ง เป็นเส้นโค้งมา บ่งบอกถึงอารมณ์จิตใจของคนคนนั้น และยังบอกถึงชีวิตของเขาทั้งใน อดีตปัจจุบันและอนาคตอันนี้คือ เส้น อะไรเส้นหัวใจ มันแปลกอย่าลืมมันสลับกับร่างกายเราเส้นหัวใจอยู่บน ในฝ่ามือแต่ร่างกายเราหัวใจของเราอยู่ตรงบริเวณอกด้านซ้าย อันดับที่3แล้วต่อไปอันดับที่4คือเส้นอำนาจหรือเส้นวาสนาเส้นวาสนาอยู่นี่ เป็นเส้น แนว ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของฝ่ามือ และเส้นนี้จะบ่งบอกถึงอำนาจบารมีและชะตาในตัวของเขาอิทธิพลจากภายนอกและมีอิทธิพลต่อ เขาอย่างไรและสามารถคุมชะตาชีวิตด้วยตัวเองหรือไม่เพียงใดเป็นเส้น วาสนาตรงกลาง มือนี้เส้นวาสนาไม่มีเส้นวาสนา เส้นที่5คือเส้นชื่อเสียงเป็นเส้นแนวนอน แนวนอนบางครั้งก็อยู่ร่วมกับเส้นอำนาจ ฝ่ามือของหลายคนอาจจะไม่มีเส้นนี้และนี่เองที่อธิบายได้ว่าทำไมถึงมีน้อยคนนักที่จะมี เป็นที่รู้จักต่อสาธารณชนรวมไปถึง ความมีชื่อเสียงความสามารถพิเศษของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันก็คือเส้น เขาเรียกว่าเส้นชื่อเสียงเป็นเส้นที่5เส้นที่5เส้นชื่อเสียง มันจะเป็นเส้นแนวนอน เส้นที่6เส้นที่6คือเส้น สมรส อยู่ข้างๆเป็นเส้นสั้นๆทางแนวนอนใต้ฐานนิ้วก้อยตรงนิ้วก้อยเนี่ย เส้นสั้นๆพลิกอีกด้านดู นี่อยู่ตรงนี้ นี่ นิ้วก้อย ถ้าหากคุณมีเส้นเล็กๆเส้นนี้มาก มากแล้วเป็นยังไง มากก็คือ ถึงโน้มเอียงจะแต่งงานมากกว่าหนึ่งครั้งหากมีหลายเส้น มีสายแตกแยกเป็นในเส้นสมรสก็บ่งบอกถึงแนวโน้มที่จะมีปัญหาในชีวิตแต่งงานหรือการหย่าร้างนอกจากนี้กิ่งก้านที่แยกออกจากเส้นนี้ จะบอกถึง ลูกๆที่คุณมีนี่เส้นหลักๆของเส้นชีวิต ก็คือ6เส้น เส้น ที่เห็น